โหรลักยิ้ม ผ่าดวง ดิวอริสรา พูดชะตาชีวิตจะรอดหรือร่วง เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงกับประเด็นร้อนเกี่ยวกับ ดิวอริสรา ทั้งเรื่องของที่ยืมมาดามเมนี่ไปจนถึงถูกโยงว่าในตอนนี้อาจเลิกกับ เซบาสเตียนลี สามีชาวไต้หวันแล้ว หลังดิวออกมาพูดถึงสามีอย่างเศร้าๆในรายการโหนกระแส ถึงการช่วยเหลือจ่ายหนี้ให้ แต่ดิวกลับบอกว่าไม่อยากให้ดึงสามีเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยและตอนนี้ก็กำลังทำธุระเรื่องลูกอยู่ที่ไต้หวันหากเสร็จเรื่องแล้วจะรีบเดินทางกลับมาจัดการเรื่องราวทั้งหมด ล่าสุดโหรลักยิ้มอาจารย์พัฒน์นักพยากรณ์ชื่อดังได้ออกมาทำนายดวงของดิวอริสรา โดยกล่าวในคลิปว่าตัวดวงยังไม่ตกสุดกลางปีขึ้นไปดาวพฤหัสไปเจอดวงอาทิตย์ มันจะไปได้ตามตำราจะเกิดลาภใหญ่ในการแก้ดวง สิบสอง ปีจะได้โอกาสนี้ทีหนึ่งภาพรวมดวงสามารถแก้ดวงได้แน่นอน โดยตอนนี้เจ้าชะตาอยู่ในต่างประเทศซึ่งในหลักดวงถือว่าดีอยู่แล้วไปโดนดาวเสาร์ ทับดาวจันทร์ ดังคำว่าเสาร์ทับรักทับจันทร์เสาร์ฉับพลันร้าย จะวิบัติชิบหายลูกมีหนีไม่ใช่ดวงเลือกแต่เป็นดวงให้เลือกถ้าดิวต้องการใช้หนี้หมด ห้ามกลับมาเพราะต้องใช้เวลาในการแก้ชะตาในการใช้หนี้ให้หมด สอง ถ้าต้องการสู้คดีก็ต้องกลับมาแต่อาจจะเกิดปัญหาเพราะจะไม่ได้ประกันตัว ซึ่งส่วนตัวจากที่ผมดูคุณเมย์เขาเป็นคนใจดีมากเลย ซึ่งในมุมของผมนะครับภารกิจนี้ถือเป็นภารกิจหาเงินมาใช้หนี้ให้ได้แล้ว ก็มารอดูกันนะครับเพราะหลังจากนี้จะเป็นสามปีในปีแรกดิวต้อง restart ดวงชะตาปีแรก ปีที่สองดวงจะเป็นอัมพาตพอเข้าปีที่สามปีที่สี่ชะตาจะกลับมาฟื้นขึ้นอีกครั้ง ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ